เท่ากับว่าพวกเราก็อยู่ในความสงบไม่ได้ล่วงล้ำก้ำเกิน ในสิ่งที่ศาล เขาสั่งไว้ว่าจะให้เราปฏิบัติอย่างไร แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้อง ที่มาร่วมให้กำลังใจ พี่น้องเพื่อร่วมรบพี่น้องร่วมต่อสู้กันมาอย่างยาวนาน วันนี้พี่น้องก็ได้ทราบแล้ว จากเสียง ผ่านมาในคำสั่งของศาลว่าเป็นเช่นไร ทุกคน ได้อยู่ข้างนอกปลอดภัยหมดยกเว้นพี่เจ๋งคนเดียว พี่น้องฟังผมก่อนนะครับ เราต้องใจเย็นๆถึงแม้คำสั่งศาลถอนประกันตัวพี่เจ๋งยศวริศชูกล่อมไปแล้ว แต่เรายังมีกระบวนการการต่อสู้ทางกฎหมายนั่น ในการยื่นขอประกันตัวชั่วคราวกันต่อไป นะครับ ส่วนพี่น้องที่ได้ร่วมกันต่อสู้กันมาอย่างยาวนาน และเราก็มีระเบียบวินัยในการต่อสู้สงบสันติและอหิงสามาตลอดเวลา คนเสื้อแดงไม่เคยใช้ความรุนแรง ตั้งแต่ยึดอำนาจ 19 กันยายนจนกระทั่งถึงวันนี้และต่อไปเราก็จะใช้สันติวิธีแบบนี้ตลอดไป เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย จำเป็นจะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ให้อยู่ในความสงบ เราน้อมรับคำสั่งศาลนะครับ เดี๋ยวคุณยศวริศชูกล่อมเนี่ย อาจจะส่งตัวไปที่เรือนจำคลองเปรมก่อน หลังจากนั้น นะครับใจเย็นพี่น้องครับใจเย็นครับ หลังจากนั้นแล้วอาจจะส่งตัวต่อไปที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจบางเขนนะฮะ พี่น้องทุกท่านต้องเข้าใจนะครับ เราต้องอยู่ในความสงบ เรารู้ครับว่าเป็นเช่นไรแต่เราต้องทำใจในการต่อสู้มันเป็นเช่นนี้เองประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องรักพี่เจ๋งรักทุกคนนะครับรักคนเสื้อแดง หากพวกเราไม่ยอมรับคำสั่งของศาล ต่อไป จะไม่มีใครยอมรับคำสั่งของศาลอีกต่อไปเพราะฉะนั้นคนเสื้อแดงเนี่ยจะเป็นจุดยืน ทำให้คนอื่นเขารู้ว่าคนเสื้อแดงก็อยู่ภายใต้กฎหมายเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนอื่นก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเช่นเดียวกันกับคนเสื้อแดงครับ นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมพูด พี่น้องครับวันนี้เขาเอาพี่เจ๋งเข้าไปแล้วไม่เป็นไรเรายอมรับและเราจะรู้ว่าคนเสื้อเหลืองจะมีเข้าไปหรือไม่ต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ต้องขอความร่วมมือพี่น้องเสื้อแดงทุกท่าน เรา กลับด้วยความสงบแต่ว่าเดี๋ยวรอพี่น้องเราลงมาก่อน ส่วนใครจะไปให้กำลังใจนะครับที่หน้าคุกเรือนจำก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของพี่น้องประชาชนทุกท่าน ตามแต่นะฮะเพราะฉะนั้นผมขอความร่วมมือในฐานะที่ผมเป็นโฆษกนปช.แดงทั้งแผ่นดินที่รักพี่น้องเสื้อแดงและอยู่บนจุดยืนอันนี้ตลอดไปนะครับขอให้พี่น้องอยู่ในความสงบแล้วเราไม่ต้องส่งเสียงอะไรๆเพื่อที่จะให้เป็นการผิดที่ศาลสั่งมานะครับขอความร่วมมือทุกท่านนะครับขอให้พี่น้องโชคดีนะฮะ แล้วเรารอกันก่อนนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับ